อ่าวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ
วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ
นาริตา
ช่อง Narita Channel
วันนี้มาทำอะไรครับน้องนาริ
วันนี้ จะมารีวิว
อะไรคะ
ระบายสี
อ๋อ นี่ไหนไหนดูกล่องนี้กล่อง
อันนี้มันมีสองหน้าเดี๋ยวมัน
กล่อง กล่องไหมฮะ ดูกล่องสิกล่องนี้
กล่องกล่องกล่อง
นู่นน่ะหยิบกล่องมาดูสิ
ใช่ไหม กล่องอยู่ตรงนี้นะคะ
นี่ไงกล่องที่นาริอ่ะ หยิบโชว์สิ
กล่องอยู่ตรงนี้มันมี
มันเป็นอะไรทำอะไรได้ครับวันนี้
มันคือระบายสีมันมีสีให้มันด้วยนะ
อืม
มันมีสีน้ำตาลสีเหลือง สีแดงสีชมพูสีฟ้า
อ๋อ
มันไม่มีสีเขียวแล้วนะ
สั่งซื้อมาเหรอครับ
ใช่สั่งซื้อที่ Lazada
โอ้โห ลาซาด้า
แล้วเราจะมาเล่นไปกันเลย อืม อืม เริ่มจากตรงนี้ เห็นไหมมันก็จะเป็นอย่างนี้
อืม นี่แหละครับที่นาริชอบ
เคยซื้อ
สั่งให้คุณแม่ซื้อให้เหรอ
อ่า
อืม สวยมากเลยนะครับ ต่อไปครับ
แล้วน้องๆเลือกสีให้เลือกสีไหน ซื้อที่ Lazada หรือในไหนก็ได้นะมันมีหลายลูก
อืม
นี่มันก็จะมีกระดาษแบบนี้ให้ด้วย มันมีสองด้านนะ มันมีสองด้าน อันนี้กับอันนี้
อืม
แล้วมันก็จะไม่แห้งเลยอันนี้ มันจะไม่ ถ้าเราปล่อยนานๆมันไม่แห้ง
อืมแพงไหมเนี่ย
แห้งมาก
นี่เพิ่งรับสดสดร้อนๆเลยใช่ไหม
ใช่ สดๆมาก แล้วมันแพงด้วยนะ อืม มันแพงที่สุด
แล้วยังขาดอะไรอีกอย่างนะที่ส่งที่ยังไม่ได้มาที่
อ่าลูกบอลเด้งหนึ่งแล้วก็มันจะมีอันนี้อีกอันนี้คือ พี เจ Masks
อืม
แล้วเรามันจะมีเราเคยซื้อสไปเดอร์แมนไปนะ แล้วน้องระบายหมดเลย
เหรอ
แล้วนาริก็ต้องสั่งใหม่อ่ะ
เหรอแพงไหม
ใช่ แพงมาก
อืม
เราไปซื้อที่ไอคอนอ่ะ
อ๋อ วันนี้วงดนตรีคณะอะไรนะคะณดาวงดนตรีคณะอะไร ชื่ออะไรครับวงโอ้โหเพราะมากเลยครับนี่คือนักร้องนำครับเจ้าของเจ้าของวงดนตรีนะคะ
ใช่ แล้วก็คนนี้คือจะเป็นหัวหน้า
อ๋อเป็นหัวหน้า
อันนี้เป็นผู้ช่วย
อ๋อผู้ช่วย เพลงที่ใช้เพลงนี้คือเพลงอะไร เพลงอะไรณดาเพลงอะไรคะณดาร้องเพลงเป็นไหมคะ
เป็น
ไม่เป็นเหรออ้าว
ร้องให้หน่อยเถอะนะนาดา
อ่า อ้าวสองพี่น้องรักกันอีกแล้วครับหอมกันนะครับโอ้โห
แต่ว่ามันน้องมันรำคาญนะ
อ่ะมาปิดคลิปเลย คุณคุณ
วี
น้องนาริครับอ้าว
โว
พูดอย่าพูด
สวัสดีวันนี้พอก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง
อย่าอย่าโดดอย่าโดด
Narita Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พ่อ